สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ เทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ จะตรงกับวันที่ 25 ธันวาคมของทุกปี โดยเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองของการประสูติของพระเยซู ศาสดาแห่งศาสนาคริสต์ พระองค์นะคะทรงประสูติที่เมืองเบธลีแฮมค่ะ เติบโตที่เมืองนาซาเรตและปัจจุบันคือประเทศอิสราเอลนั่นเอง เมื่อถึงวันคริสต์มาสนะคะ เราก็จะนึกถึงซานตาคลอสหรือนักบุญนิโคลัสนะคะ เป็นบุคคลที่สร้างขึ้นมาตามจินตนาการของชาวคริสต์ โดยมีแรงบันดาลใจมาจากเซนต์นิโคลัสนะคะ ละครในความคิดของทุกคนก็จะเป็นชายแก่รูปร่างอ้วน และก็ดูใจดีมักใส่เสื้อโค้ทที่ทำจากขนสัตว์สีแดง มีคลิปสีขาวที่เอว เข็มขัดหนัง และรองเท้าบูทสีดำ ซานตาคลอสนะคะจะอาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือนั่นเองค่ะ โดยมีเอลฟ์นะคะ เป็นมนุษย์ตัวเล็กๆค่ะ ช่วยกันผลิตของเล่นให้เขานำไปแจกเด็กๆที่เป็นเด็กดี ในระหว่างช่วงหัวค่ำจนไปถึงเที่ยงคืนของวันคริสต์มาส ซานตาคลอสค่ะจะมีพาหนะเป็นกวางเรนเดียร์ซึ่งบินได้ ในกลางดึกนะคะซานตาคลอสจะแอบเข้าบ้านของเด็กดีค่ะ ทางปล่องไฟเพื่อนำของขวัญนะคะ ใส่ในถุงเท้าที่เด็กๆแขวนไว้รอหน้าเตาผิง นั่นเองค่ะ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ แต่ละบ้านก็จะประดับตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสหรือต้นสนค่ะที่ประดับประดาไปด้วยลูกแอปเปิลและก็ขนมปัง ต่อมาค่ะก็เพิ่มการประดับตกแต่งด้วยใบหลากหลายสี ขนมแล้วก็ของขวัญต่างๆค่ะ และในวันคริสต์มาสนะคะ เราก็จะมักอวยพรให้กันและกันว่า Merry Christmas นะคะคำว่า Merry ในภาษาอังกฤษโบราณ แปลว่าสันติสุขแล้วก็ความสงบทางใจ คำนี้นะคะจะเป็นคำอวยพร ขอให้อีกฝั่งนะคะ ได้รับสันติสุขแล้วก็ความสงบทางใจนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพลง Jingle Bell มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาลุกขึ้นมาแล้วก็ไปเต้นพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ Let's go!
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle The way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, go it while you're young. Take the girls tonight, sing a sleighing song. Get a bobtail bay, 240 for its speed, and hitch him to an open sleigh, and you will take the lead. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ